สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนผลไม้นิธิวัฒน์นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู สวน ทุเรียนนะครับ ก็ เราปลูกไว้ตั้งแต่วันที่ เก้า เดือนเก้า ก็ สามเดือนแล้ว ประมาณสามเดือนแล้วนะครับ ก็ จากที่เราเห็นนะครับ ผลงาน มันก็จะแตก แตกประมาณอย่างนี้นะฮะแตกยอด อันนี้ เอ่อเป็นใบใหม่แล้วนะครับนี่ใบใหม่แล้วก็ มีความสูงขึ้นขึ้นมาอีกประมาณ นิดนึง สามสี่เซนนะครับ จากที่เรามาซื้อไว้นะ ก็ทุกทุกต้นนะครับ ใบก็จะ เขียวดีนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ใบเขียวดีแตกยอด ยอดเยอะเลยนะครับ ก็ลักษณะต้นก็ สมบูรณ์ดีนะครับ ก็แต่ว่ามันจะมีช่วง มันจะร้อนๆหน่อยนะครับนะครับ นี่นะฮะลักษณะต้น ทุเรียนนะครับ เป็น ใบใหม่หมดแล้วนะครับ เป็นใบใหม่หมดแล้ว ก็ สมบูรณ์นะผมว่าสมบูรณ์ดี ทุกต้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันอยู่ใต้ใต้ต้นไม้ด้วย ผมว่า มีส่วนนะครับ เพราะว่าทางนู้นน่ะ ทางเอ่อ กลางแดดเนี้ยรู้สึกว่า จะแตกยอดดีแต่ว่า จะใบจะไม่เขียวนะครับ ใบมันจะออกเหลืองๆหน่อย ใบจะไม่เขียว ผมว่าน่าจะต้องทำสแลนแล้วล่ะ เพราะว่า มันจะร้อนมากๆครับ ร้อนมากๆ แล้วก็มีฝุ่นมันด้วยเนี่ยข้างๆข้างๆสวนผมมันจะมี เขาจะตากมันไว้นะฮะ มันก็จะไปจับตามใบเนี่ย ใบนี่ขาวเลย นี่นะครับ เนี่ยฮะ นี่เลย อย่างนี้เลยเนี่ย จริงๆแล้วใบเขียวดีนะฮะ แต่ว่า เอ่อฝุ่นมันมันจับมันเลยขาว โดยรวมแล้วในสวนนี้เอ่อ ทั้งหมดนะเพิ่งตายไปต้นเดียวนะครับเพิ่งตายไปต้นเดียว ก็เดี๋ยวเราหามาซ่อมใหม่นะครับ แต่ส่วนพวก กล้วยพวกเอ่อ ข้าวโพด ข้าวโพดได้ตัดออกไปแล้วนะครับ ก็ได้ผลอยู่นะครับ แต่กล้วยเนี่ย กล้วยจะไม่ค่อยโตนะครับ กล้วยไม่ค่อยโต หรือว่าเราปลูกไม่เป็นไม่รู้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมากางแสดงกัน วันปีหน้าน่าจะเป็นปีหน้าต้นปีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าช่วงเนี้ยประมาณครึ่งเดือนหน้าเนี่ยครึ่งเดือนต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อไปครับ